กำลังพอดี
ท่านผู้ชม คุณนะเนื้อเสือร้องไห้
ค่ะ
นะครับ ย่างเนื้อเสือร้องไห้ครับยังนี่เจ๊
ซี่โครงหมูค่ะบ่าวเฒ่า
ซี่โครงหมูท่านผู้ชม
ซี่โครงหมู เจ๊ว่าย่างคือสิแซ่บขึ้นดอก
พอกันเวลากินข้าวอีกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้เต็มเตา
เต็มเตาเลยบ่าวเฒ่า
เต็มเตาท่านผู้ชม
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
มากินข้าวนำกัน นะครับเจแล้วก็เฮ็ดแจ่วขม
อันนี้แก้คนไผ่ตะวินบ่เผ็ดแม่บ่าวเฒ่า
บ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดใส่เพียหน่อยๆต้มก่อนดิ
อันของ อันนั้นเฮ็ดอยู่พุ่นแล้ว
อันนั้นเฮ็ดให้บ่าวเฒ่าแล้ว
นี่ครับ ย่าง เต็มเตาเอ้าเสียงหนังคือท่านได้ยินนะเจ
ก็ได้พากินข้าว
มื้อนี้อยู่บ้านมีเพิ่นเป็นงานบุญทำชมบุญแจกข้าว
แม่นค่ะ
นะครับบ่ได้ไปไทย FC เบิ่งเนาะ
เนาะบ่าวเฒ่า
หายากที่บรรยากาศเก่าๆเจหนังกลางแปลง
บ่ดิตอนไหนส่วนหนึ่งกับตะสิ่งที่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้เอาตาละหมอลำสิ่ง
นะครับ หนังกลางแปลงท่านผู้ชมมื้อนี้บรรยากาศเก่าๆนะครับ
แม่น
เอาผ้าห่มไปห่มน้ำเบิ่งหนังกลางแปลง เอา
แต่แซ่บแต่แซ่บ
นะครับเต็มเตา นะครับลูกสาวฮอดใช้แล้ว
ว่าเข่าสิเข่าขอนแก่นนะคะเมืองพ้นเลยเมืองกำลังสิเข่าเมืองพ้นว่าซั่น
กำลังสิเข้าขอนแก่น
ขอนแก่นเมืองพ้นอีหยังนี่
เดินทางมื้อนี้รถติดท่านผู้ชม
รถติด
ลูกสาวเจมาจากกรุงเทพเดินทางตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ท่านผู้ชมเพิ่งจะถึงเพิ่งจะเข้าขอนแก่น
แม่
จะบ่ฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งคุณบ่เจ
ว่ายันพูดแล้วเพราะว่าลูกเคย
รถติด
รถติด
เอาเดี๋ยวจะมากินข้าวนำกัน
ค่ะ
ครับ เอามาท่านผู้ชมอันนี้เจแล้วย่างแล้วหั่นเรียบร้อยแล้ว นะครับมากินข้าวนำกันอยู่ในเตาก็เต็มเตา
แมน
กินข้าวแล้วไปเบิ่งหนัง <laughs> เอาเริ่มเย็นเลยด้วย
เอ้ามื้อนี้เป็นวิววิวดิเอาเถาคักมาก
เอาบางคำเนี่ยฮ้อนอยู่ดิท่านผู้ชมบางไหนเนี่ยฮ้อนอยู่
มาค่ะ
ท่านผู้ชม ผักข้าวก็มีต้นหอม
แม่นมาก
ผักสลัดนี่ท่านผู้ชม กับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ครับ
แม่นค่ะ
ย่างเนื้อเสือร้องไห้ อยู่ในเตาก็มี
เฮ้ย คันมาถามว่าจางเติมน้ำปลาด้วยค่ะ
ขมมาเจ แจ่วเพีย
ขมอยู่ขมอยู่ค่ะ
แจ่วเพียนะครับท่านผู้ชมนี่เจแล้วก็เพียนี่เราก็เอาไป
ต้มก่อน
ต้มก่อน
ไม่กินดิบดิ
แล้วก็กรองเอาน้ำ นะครับ
ต้มตั้งโดน
คุณนะ ต้มดังโดนมาเจ
จนแห้งจนแห้ง เจ๊ก็มากรองแม่บ้าเถอะ
ว่าจะไปท้ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งอยู่เด้ท่านผู้ชมหนังกลางแปลง บุญแจกเขา นะครับ <laughs> เอากินข้าวแล้วท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าจะพาไปรับชม นะครับช่างยอดโค้งสุดท้าย นะครับงวดวันที่2มกราคม2568นะครับเข้ามา2งวดติดของช่างยอดท่านผู้ชมแต่ว่างวดปลายปีงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับแต่ว่าอย่าเผลอนะครับงวดต้นปี นะครับช่างยอดให้ต่องวดมาแล้วนะครับคืนนี้นะครับช่างยอดมาจะเน้นย้ำให้แล้วก็ชุด3ตัว นะครับกินข้าวแล้วจังไปฟังไปชมนำกัน
แม่นค่ะ
คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่29ธันวาคม2567ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเพราะว่า มันดึกท่านผู้ชม FC อาจจะพักก่อน นะครับ มาโจมา เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับเพิ่นมาซีมนำกันมามามา
นะแม่ เจ๊กินเบิดดิ
เพิ่นอายกล้อง <laughs>
ก็คือเจ๊ดิ
เอาท่านผู้ชมเอากินข้าวก่อนนะครับก็จะได้ไม่กินนำกัน
มือกล้อง ค่ะมา
จังไปฟังนะครับปุ่นนะนี่เตาก็เต็มเตาอยู่ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับ ว่าจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูหนังกลางแปลงนะครับ มื้อนี้มีบุญแจกข้าวอยู่บ้านนะครับผม บรรยากาศเก่าๆ นะครับ เขาเจ้าเอาหนังมาฉายนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นเลยบ่ได้พาไปนะครับ นัดกับช่างยอดไว้นะครับ ก่อน 3 ทุ่มท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ช่างยอดอยู่ในสายนะครับ เข้ามาสองงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับท่านผู้ชม งวดต้นปีอย่าเผลอนะครับ ช่างยอดให้ต่องวดแล้ว 2 มกราคม 2568 นะครับท่านผู้ชม ช่างยอดให้ต่องวดนะครับ จะมาให้ย้ำให้โค้งสุดท้าย แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ ตอนนี้ช่างยอดอยู่ในสาย สวัสดีครับช่างยอดครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม โค้งสุดท้ายนะช่างยอดเนาะ
ครับ
เป็นยังไงครับช่วงนี้บรรยากาศ
ก็เย็นๆ กำลังพอดีเลยว่ะเฒ่า
กำลังพอดีนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ช่างยอดเป็นนายช่างใหญ่นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็รับสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเซียนคำนวณผู้หนึ่งนะครับ ที่คำนวณแม่นนะครับผม เอาช่างยอดย้ำให้ FC นะครับ ชุดที่ให้ต่องวดชุด 2 ตัวนะครับผม
ครับ บนเด่น 3 กับ 2 นะครับ
ชุดบนเด่น 3 กับ 2 ครับ
ครับ จับคู่ 32
ครับ
37
ครับ
25 26 ครับ
ครับ ชุดบนเน้นคู่ไหนช่างยอด
เน้น 32 กับ 27 กับ 26 ครับ
ครับ ชุดล่าง
ชุดล่างเด่น 0 กับ 9 ครับ
ครับ
จับคู่ 09 19 04 08
ช่างยอดเน้นคู่ไหนครับ ให้ตั้งแต่ต่องวด
เน้น 19 กับ 04 ครับ
ครับ นี่คือช่างยอดให้ตั้งแต่ต่องวดเลยท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือชุดที่ช่างยอดให้ต่องวดนะครับ โค้งสุดท้าย ยังย้ำตัวเดิมไหมช่างยอด หรือเน้นตัวไหน
ครับ ยังเน้นล่างเน้น 19 กับ 04 นี่แหละครับ
ล่างนะครับ เน้น 19 กับ 04 นะครับ ครับ เป็นตัวเด่นตัวเน้นนะครับ ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าก็ได้ไว้แล้ว เพราะว่าตรงกับนครพนมขึ้น 19 91 นะครับ
ครับ 04 ก็ติดไว้บ้างนะครับ 04
04 ก็หาไว้บ้างนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ก็ยังพอหาทันนะท่านผู้ชมได้เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ ล่าง 0 กับ 9 นี่ตัวใดเด่นกว่ากันช่างยอด
0 กับ 9 ผมว่าเท่ากันครับ 0 กับ 9
0 กับ 9 เด่นเท่ากันนะครับ
ครับตอนนี้ผมชอบ
เน้น
04 เนี่ยเยอะตอนนี้ครับ
วงเลยไหม04เนี่ย
วงเลยครับ 04 เลย
04นี่วงเลยครับ ที่ให้ต่องวดให้วง19
ครับแต่ 19ครับ
โค้งสุดท้าย
19อย่าทิ้งครับ 19
โค้งสุดท้ายนี่เน้นไปที่04นะครับ ชุดบน
ชุดบนก็32กับ6ไอ้26เหมือนเดิมครับ
32 กับ 26
ครับ
นะครับบ่เปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมนะครับมาย้ำให้โค้งสุดท้ายเพราะว่าใกล้แล้วนะเพราะว่าคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 29 ธันวาคม 2567 นะครับชุด 3 ตัวครับช่างยอด
ชุดสามตัวมีสามหางครับ
ครับ
ก็037
เดี๋ยวนะช่างยอด ชุด 3 ตัว ครับมีตัวไหนครับช่างยอด
037ครับ
037 ครับ
732ครับ
732
แล้วก็726
726 ครับ นี่คือชุด 3 ตัวนะครับ หลักร้อยนี่0กับ7บ่ช่างยอดหลักร้อยเนี่ยหรือจังไหน
ครับครับ0กับ7
นะครับ3ตัวนี้ก็อย่าลืมท่านผู้ชมนะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือเผื่อได้โชคใหญ่มารางวัลเลขท้าย หรือมารางวัลนะครับ3ตัวแล้วรางวัลเลขรางวัลใหญ่ท่านผู้ชมเน้นหางใดครับช่างยอด
เน้นหาง726ครับ
เน้นที่726
ครับ
ครับ
แล้วก็732 เลยนะครับ
แล้วก็ 732เน้นตัวที่เด่นให้ชุดบนเลยแม่นครับช่างยอด
ครับ
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับช่างยอดย้ำให้โค้งสุดท้ายชมนะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อช่างยอดอยู่ในสายนะครับชุดบนนะครับผมเด่นบนนะครับ2กับ3นะครับ32 37นะครับหลัก3คือ32 37หลัก2 25 26นะครับชุดบนเน้น2คู่32กับ26นะครับชุดล่างนะครับเด่น0กับ9เด่นเท่ากันนะครับชุดบน2กับ3ก็เด่นเท่ากันนะครับชุดล่าง09 19 04 08นะครับชุดล่างในช่างยอดย้ำเบ้าเถาว่าหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับตรงกับเบ้าเถาที่ได้ไว้ขึ้น1991นะครับแต่โค้งสุดท้ายเน้นที่04เนี่ยครับช่างยอด
ครับ04นี่ครับหาไว้ครับ
04หาไว้กลับตัวไหมหรือตรงๆ
กลับด้วยครับด้วยครับ
กันกับตัวไว้ด้วย
แนวทางผมกลับไว้ทุกหางเลยครับ
ครับ ท่านผู้ชมจำได้บ่งวดที่ออก61ช่างยอดเน้นให้ล่างเลย เน้นให้เลย61นะครับ61มาล่างตรงๆงวดที่ออก61ที่ผ่านมางวดก่อนครับผม61มาตรงๆนะครับงวดนี้เน้น19กับ04นะครับช่างยอดย้ำ04นี่หาไว้ให้ได้ นะครับชุด3ตัวนะครับ037 732 726นะครับเน้น2หางคือ732 726ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเป็นแนวทางนะครับหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดต้นปีนะครับงวดแรกของปี 2568 ครับ2 มกราคม 2568 แคปหน้าจอครับผม งวดนี้ช่างยอดเน้นคู่ไหนครับลอตเตอรี่
ผมเน้น04เนี่ยเยอะครับ
เน้น04เยอะ แสดงว่าได้หลายใบแล้วใช่ไหมช่างยอด
ได้เยอะนะครับ
<laughs> ช่างยอด04แต่บ่าวเฒ่า
ครับบนนี้ผมเน้นเนี่ยไอ้26นี่เยอะ
26เยอะ
ครับ
25นี่ก็ไม่แน่นะพศช่างยอด
ครับแต่พศมันวันนี้มันเป็นงวดแรกมันผมว่าคงยังนะครับ
ครับ ถ้ามาก็คือมา26นี่ใช่ไหม
ครับ
26นี้ก็ดังนะท่านผู้ชมนะหลายสำนักหลายอาจารย์กระเด็นมาให้2662นะครับ26นี่ ตามที่บ่าวเฒ่าตามที่ช่างยอดเน้นให้เลย นะครับ ชนหลายสำนักชนหลายอาจารย์ นะครับที่บ่าวเฒ่าไปหามาแต่ละอาจารย์แต่ละที่นี่ก็26นี่ก็เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่ชุดล่างนี่หาติดไว้เลย นะครับ4คู่09 19 04 08นะผู้ใดมักหน่อยคู่ก็คือ19กับ04 04ตัวเน้นโค้งสุดท้าย นะครับ4คู่แค่นั้นเองท่านผู้ชม ชุด3ตัวนะครับโค้งสุดท้ายนี่ชุด3ตัว037 732กับ726เน้นมัก2หางนี่บอกช่างยอด
ครับ
732กับ726
ครับ
เน้นใส่ตัวเน้นบน
เน้นบนครับ
ปีใหม่นี้ ไปไหนช่างยอดยังทำงานหรือไปไหน
หยุดครับหยุด
หยุด
คนงานหยุดแล้วครับ
หยุดให้คนงาน
ครับ
เอานะครับปีใหม่ก็ ช่างยอดก็จะกลับบ้านมาช่างยอด
ว่าจะกลับอยู่ครับปีนี้ครับ
เอานะครับท่านผู้ชมเผื่อได้โชคใส่ต้นปีใหม่ นะครับ นะครับ เอานะครับบ่าวเฒ่าขออวยพรให้ช่างยอดครับ จะปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ช่างยอดมีงานเยอะๆนะช่างยอดนะครับผม
ครับขอบคุณ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ครับ
ครับ ก็ขอให้บ่าวเฒ่าก็สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับช่างยอด ขอบคุณครับผม
ครับขอให้มีแต่โชคครับปีต่อไปครับทั้งปีเลย
ครับให้ได้ ครับช่างยอด
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณช่างยอดนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกปูที่ให้แนวทางมานะครับ มีเขามีหลุดนะครับ แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทาง ถ้าเขาชอบเขาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง ถ้าไม่ชอบเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับ ยามเขาเข้ากับชื่นชม ยามไม่เข้าให้กำลังใจกันนะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญคอมเมนต์สุภาพให้เกียรติกันได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าคอมเมนต์ว่าบ่เฒ่าบ่เป็นหยังนะครับผมแต่ทุกเส้นทุกอาจารย์จึงได้ก็คอมเมนต์ให้เพิ่นสุภาพนะครับ เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนขอบคุณพี่ปานาทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมขอให้ ได้โชคขอให้เฮงๆนะครับขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังเดินทางกลับมา บ้านเฮาช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับท่านผู้ชมกลับมาบ้านเฮาสัมผัสบรรยากาศหนาวบรรยากาศเย็นปีนี้ได้สัมผัสบรรยากาศอยู่ครับผมกลับมาหาครอบครัวที่บ้านเรานะครับท่านผู้ชมขอให้เฮงๆขอให้ร่ำให้รวย นะครับพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ